ครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะกินชื่อว่า Melon Playground นะครับทุกคนนะ พูดเลยจริงๆ มาวันนี้จะมาสอนทำ mod กันทุกคนนะ เพราะว่าเห็นคนดูเนี่ยบอกว่าไม่เข้าใจเลยอะจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษฉันไม่เข้าใจดีอะต้องการภาษาไทยได้จัดไป เราคือครูระดับโลก เงี้ย มาถึงหน้าปกอย่างงี้แล้วก็กดไปที่ อะไรคำว่า new อะไรเงี้ยครับ new นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยต้องการสร้างอาวุธก็กดรูปนี้แต่ถ้าเราต้องการสร้างของที่แบบว่า ไม่ใช่อาวุธหรืออะไรอะที่เป็นสร้างแบบบล็อกบล็อกอะไรเงี้ย ออกดิ สร้างบล็อกนี่ก็กดรูปกล่อง นะ ตัวอย่างคือกล่องนะตัวอย่าง ก็กดไปที่ item นี่กด setting set item setting มันจะเป็นประมาณอย่างนี้จากนั้นก็กดโหลด อันนั้นก็ <laughs> ต้องเลือกภาพอีกเลย อย่าเอาตัดออกแล้วกันไม่ให้เห็นเพื่อนตัวเอง ประมาณนี้นะนี่กดรูปอะไรเนี่ยอย่างงี้เขียนชื่ออะไรก็ได้สมมติว่า ภาพนี้เนี่ยเป็น stickman ใช่ไหมก็เขียน stickman หรืออย่างเงี้ยเนี่ย เขียนตามสบายเลย จากนั้นก็พอได้ปุ๊บจากนั้นก็ไปกด กดตรงนี้อันสองเนี่ยตรงนี้ในตรงนี้เนี่ย มามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกดโหลดแล้วก็เลือกภาพเหมือนเดิมเลือกภาพเมื่อกี้นะเมื่อกี้ นี่ปรับเท่าไหนก็ได้นี่ปรับเท่านี้ก็ได้ปรับเท่านี้ก็ได้ แนะนำให้ปรับประมาณ400 400กว่าหรือไม่400ต่ำก็ได้ แนะนำเพราะว่ามันตัวพอดีพอดี มาพอได้แล้วจากนั้นก็กดที่3นี่กดนี่จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมใช่ไหม มันเป็นแบบว่า ไงดีอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เราทำอย่างงี้เพราะว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเงี้ยใช่ไหม เราอ่ะกด save แล้วก็ออกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราให้ไปดูนะจะเป็นประมาณเนี้ย มันจะมีแบบเนี่ย กำแพงล่องหนเนี่ย นี่ตัวอะไรอ่ะ Stickman ไงรู้จักไหมสมชาย เตือนเล่นดีกว่านี่เน่เฮ้ยนี่เน่นี่โอ้ มันเป็นประมาณนี้นะ นี่มันจะเป็นแบบว่าเนี่ยมันมีกำแพงล่องหนเนี่ยถึงบอกให้ปรับอย่างนั้น อันนี้ปรับอย่างนี้ ปรับอย่างนี้นี่ให้มันเป็นอย่างนี้ นี่ ถ้าใครต้องการแบบว่า แบบเป็นวงกลมอ่ะ นี่ก็ทำกดนี่แล้วก็ลด circle แน่ จะเป็นอย่างนี้ มันลากไม่ได้นะมันลากแบบว่าอย่างเงี้ย มันลากไม่ได้ ทำอย่างนี้ลำบากจริงๆ มันทำอย่างนี้ นี่เป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่อยากได้อะไรแล้วก็กดนี่เลยนี่ แล้วกดอันใหม่นี่ นี่สองอันเลย หลายๆอันก็ได้ มา พอได้อย่างนี้ปุ๊บ นี่ให้ต้องการให้ไอตัว stickman ตัวนี้เนี่ยต้องการตัวละครของคุณเนี่ยให้เป็นเหล็กหรือไม้หรืออะไรต่างๆ ที่คุณต้องการให้เป็นก็กดเป็นรูปนี้ อันนี้จากนั้นก็เลื่อนลงตามสบายเลย จะเป็นผลไม้แก้วอะไรยางไม้หนา อะไรต่างๆเรื่องเองเลย ไปเราว่าเอาไม้แล้วกันนะมาพอได้อย่างนี้ปุ๊บ ส่วนอันนี้ก็ไม่อันนี้ก็สามารถตั้งค่าว่าให้ไอสิ่งของที่เราเลือกเนี่ยอย่างเงี้ย ให้มันไหม้หรือเปล่าหรืออะไรได้นี่ แคนนี่ ระเบิดได้ด้วย <laughs> โอ้โห มา ถ้าเราไม่อยากให้ไอตัวละครตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราสร้างแล้วแบบไม่อยากใช้แล้วอ่ะก็กดนี่ กดเลยกดติ๊กถูกออกไปเลยถ้าไม่อยากใช้แล้วอ่ะ มันคือ ติ๊กถูกออกปุ๊บเข้าเกมมันจะไม่มีใช่ไหมไม่มีปุ๊บพอเราออกมาต้องการให้มันมีก็กดติ๊กถูก พอเข้าเกมมันก็ไม่มีใช่ไหมเพราะว่ามันบั๊กเลยมันบั๊ก ก็เลยต้องสร้างใหม่ นะ ข้อเสียคือเกมนี้คือมันลบไม่ได้ไงก็เลยต้อง ทำอีเทน ก็เลยต้องดองไว้อย่างเงี้ยโอ้ยเว้ย มา ถ้าอยากปรับปรุงเนี่ยก็กดไปที่โหลดจากนั้นก็เลือกอันใดอันหนึ่งนี่สมมติว่าเราต้องการแก้ไขอันนี้ ก็กดไปเลยแก้ไขยังไงมั่งนี่ปรับอย่างงี้ปรับอะไรหนูนี่นั่นอะไรของเองเลยตามสบายเลยปรับขนาดตัวอะไรเงี้ยเนี่ยปรับขนาดตัวเนี่ยปรับขนาดตัวเนี่ยเว้ย อ่ะ นะวันนี้เนี่ยเราก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนะขอให้โชคดีกับการสอนของเราด้วยครับทุกคนนะกดไลค์กดติดตามด้วยแชร์ก็ได้นะแชร์ก็ได้อะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ภาคหน้านะ
พูดมาก เง โอ้ เอ้ยโอ้